มาเลอะเลยนี่หาหอยไปแกง
นี่จากที่เราหากันนะครับเกือบครึ่งแล้วครับเกือบครึ่งกระแต่งแล้ว สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ของ ที โอ เอ็ม ชาแนล ทุกๆคนนะครับวันนี้ วิถีบ้านๆนะครับพาเพื่อนๆมาดู มางมหอยนะครับผม มางมหอยขมนะครับ หอยจุ๊บนะครับนี่
มาเลอะเลยนี่
มาดูกันเลย
มาเอามาให้หนู
ไหนให้พ่อดูสิลูก
นี่
โอ้โห
ใหญ่มากเลย
ตัวใหญ่มากเลยครับ พาเพื่อนๆมาดูนะครับวิถีชาวบ้านนะครับ
มาค่ะ อัน
วันนี้เราก็มางมหอยอยู่ที่อ่างเก็บน้ำ
ตรงนี้ไม่แต่ดิน
ดอกกรายนะครับ อ่าริมอ่างเนาะ นี่ครับ
ว้าย
หาหอยไปแกง
ตรงเพี้ยวๆน่ะบ่ เอาแค่ตรงที่เรามองเห็นว่ามันไม่
นี่นี่ตัวบักง่ายหนึ่งนี่พี่น้องเอ้ย หอยตัวใหญ่
ตัวบักใหญ่หนึ่งครับนี่
เอามาให้หนู
เออ
โดนแล้ว
ถุงข่อยขาดว่าล่ะ ถิ่มลงแล้วว่าที่ว่าถุงขาด กับหอยที่หลับค่ะ
นี่ตอนนี้ก็เริ่มได้แล้วนะครับนี่ วันนี้เราจะ งมหอยตามขอบอ่างนะครับจะไม่ลึกมาก เพราะว่า
วันเนี้ย
มันจะอยู่ตามน้ำตื้นเยอะครับ
แม่ในนี้หอยเต็ม
ระวังมันมีตัว
จะ
เลย
อะไร
อยู่ตามขอบขอบเยอะครับ
มีเยอะเลย
นี่ค่ะนี่ค่ะ
นี่นะครับเดี๋ยวผมจะลงไป งมดูนะครับ
ป้าแต่ป้าไม่โดด ถ้าโดดก็ได้ปลา นี่ไงนี่นี่นี่ กำมือเลย ว้าว ว้าวว้าวว้าวป้าหนูขอหน่อยป้าหนูขอ ป้าหนูขอ
นี่ครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่ ประมาณริมๆนะครับ
เจองูด้วย
ริมสระครับ
เจองูด้วยนะคะ
ริมบึงริมบึง
เจองูติดแหด้วยนะครับ
แม่บ้านก็ กำลังหาหอยอยู่ จากที่เราหากันนะครับ
เยอะ
นี่ก็เปียกไปหมดแล้วตอนนี้ ได้เยอะพอสมควรเนาะ เกือบครึ่งแล้วครับเกือบครึ่งกระแต่งแล้ว
ไหนอะแม่ได้โคตรเยอะ
เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดู งูติดดางนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆไม่รู้ว่างูอะไรติดดางอยู่ เห็นไหมครับ
พ่อถ่ายรูปมาให้หนูดูหน่อย
ไม่รู้ติดนานแค่ไหนแล้วเนาะ ตัวยาวอยู่ครับประมาณ
มันตายยังอะ
เมตรนึงเนาะ
ตายยัง งูเป็นครับยาย
เขาลงดางไว้ครับนี่
พ่อมาก่อนแล้วแม่ยายงูเป็น
ลงดางไว้ยาวอยู่ครับนู่นยาวไปถึงนู่นนะครับ
แล้วมันมาติดได้
นี่ก็จะเป็น ริม อ่างดอกกายนะฮะ เป็นอ่างกว้างมากครับ
ยกออกนี่จะเจอปลา
เราก็จะมา หาหอยเนาะหาหอยจุ๊บหาหอยขมเนาะ ก็ได้เยอะอยู่ครับ ฝากกด ติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ ที โอ เอ็ม ชาแนล ด้วยนะครับผม
ที่เสียง
เพื่อนๆนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ นี่ครับ วันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศนะครับการ งมหอยจุ๊บนะครับหอยขมที่อ่างดอกกายนะครับ
แม่หนูไม่ถึงนะ
หอยเชอรี่เราก็ได้นะครับนี่ ตัวใหญ่มากๆครับนี่ หอยเชอรี่ครับ
ไม่หมด
ได้อยู่หลายตัวอยู่ครับ หอยขม เกือบครึ่งกระแป่งได้แล้วครับ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายหนึ่งนะครับบ่ายหนึ่งบ่ายหนึ่งครึ่งเนาะนี่ เดินทางมาก็ริมอ่างก็จะมีเขาหาตกปลานะครับหาตกปลาหาลงดางกัน
ไปเล่าเล่า
ตามขอบอ่างเนาะ เยอะเหมือนกันครับ นี่นะครับเพื่อนๆนี่หอยที่
มองไม่
เราหามานะครับ หอยเชอรี่หอยจุ๊บหอยขมนี่นะครับนี่
เฮ้ยอยู่หลังรถ
เยอะมากๆเลย
ไม่เอาไว้สิ
ได้ประมาณครึ่งกระแป๋งนะครับ
พ่อเปิดหลังรถให้ใหม่หน่อย
นี่ครับ
เหยียบไม่เหยียบงาไม่เหยียบ
บางคนก็มาหาปลานะครับก็ จุดไฟปิ้งปลากันนะครับสังสรรค์กันวันช่วงวันหยุดเนาะครับผมก็ ความสุขนะครับความสุขเล็กๆอ่าเป็นวิถีชาวบ้านเนาะครับเนาะนะครับชมวิวทิวทัศน์นะครับอ่านี่ก็ประมาณช่วงประมาณบ่ายสองครึ่งเนาะครับผมนี่บรรยากาศ
พ่อเปิดหลังรถให้ลูกหน่อย พ่อ
ตอนบ่ายนะครับอ่าบริเวณ รอบอ่างเก็บน้ำนะครับที่ อ่าผมได้มาหาหอยเนาะ นี่ครับ บรรยากาศก็มีลมพัดบางๆนะครับ ก็จะมีรถวิ่งนะครับอรอบอ่างเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับกดกระดิ่งติดตามให้ ที โอ เอ็ม ชาแนล ด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเนาะครับผม เป็นกำลังใจให้ ที โอ เอ็ม ชาแนล ด้วยนะครับ สวัสดีครับ